วันนี้เรามาทำอะไรครับพี่ซี
วันนี้เรามาให้สัมภาษณ์หนังสือ Chimney ครับ แล้วก็มาถ่าย street sighting ด้วยนะจ๊ะ
นะจ้าจะบอกให้
วันนี้พี่บูมแต่งตัวแนว street มาใช่ไหมครับเนี่ย
อันนี้ street ไร้สติวันนี้ครับ
ไร้สตินะฮะ
ไร้สติ
โอ้โหนี่โดนอะไรอันนี้โดนอะไรกัดมาครับ
มีอันนี้หนูตัวใหญ่ตอนนี้ตายไปแล้ว ดักได้
นู่นนะฮะ ก็เป็นทีมงาน Chimney นะครับ ที่ กำลังถ่ายลุงคนนั้นอยู่ พยายามทำนั่น สายในเสื้อครับ
อันนี้นายแบบของเราครับ
ครับผม
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ต้นครับ ต้น MRD ครับ
โอ้โห
skater ตัวแรงครับ
วันนี้หล่อมากเลยครับ
นะครับผม
วันนี้เอาสเก็ตมาโชว์ป่ะครับ
โอ้ไม่ได้เอามาครับไม่ได้ตั้งใจมาเลย
เนี่ย ลง step นี้ได้ไหมไหวไหม
โอ้ไหวอยู่สองขั้นเลยยาวเหยียด
ไหวนะ <laughs> โอเคนะ
ขาหักปัก หัวทิ่มบ่อ
<laughs> โอเคครับ
ครับผม
วันนี้มาทำอะไรครับพี่แชมป์
มาลำบากคนอื่นเขาพี่
เหรอ
ครับ
ขาเป็นไรครับขาเป็นไร
ขาหักพี่
ลง step กี่ขั้นครับลง step กี่ขั้น
30พี่
ลง step 30ขั้นวิ่งแล้วก็โดดลงมาครับ
30 ใช่พี่
อือหือกะ
ตัวไม่ได้ตัวรถไม่ได้เอามาด้วย
คือกะจะฆ่าตัวตายใช่ไหมครับแต่ไม่ตายแค่ขาหักนะ
ขาหักอย่างเดียวได้
โอเค